สวัสดีครับพี่น้อง ก็ห่างหายกันบ่ได้พ้อกันโดนเนาะครับ เนื่องด้วยค่าดำนาอยู่ครับพี่น้องก็เลยบ่มีเวลามาอั่น อัปเดตให้ชาวมันสำปะหลังเฮาได้ฮู้เนาะครับมื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วครับดำนาแล้วแล้วก็ขุดมันครับพี่น้องบัดนี้เอาแท้เด้ครับพี่น้อง เอา ขุดหมดเลยครับพี่น้องบัดนี้ มันสำปะหลังอายุสิบเดือนเนาะครับพี่น้องอายุสิบเดือน เพิ่งเริ่มขุดมื้อนี้แหละครับ ก็คือ ใส่คนถอนเอาเนาะพี่น้องบ่มีรถไถคือเพิ่นเนาะครับบ่มีรถไถคือเพิ่นยังเป็นเกษตรกร ต้นทุนต่ำอยู่เนาะครับพี่น้องกำลังยังบ่ถึง ก็เลยได้ใส่อัน คนดึงเอาเนาะครับก็ดึงไม่ยากครับพี่น้องเพราะว่าดินเขตนี้เป็นดินทรายเนาะครับ เป็นดินล้วนปนทราย ยิ่งหน้าฝนจังซี่ก็ ดึงง่ายครับ ดึงมือเดียวก็ขึ้นพี่น้อง มันสำปะหลังอายุสิบเดือนแล้วเนาะครับ ราคากะ ทรงทรงโตอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้สำหรับมันแป้งกะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเพิ่นก็ซื้อให้อยู่สามบาทเจ็ดสิบบวกสิบเด้อพี่น้องเด้อ แต่ส่วนมาก แป้งกะ ถึงยากอยู่ครับพี่น้องถ้าบ่แม่นพันธุ์ ไอ้สายแป้งอีหลีกะถึงยาก จังพวกพันธุ์สายแป้งพวก เกษตรศาสตร์แปดสิบ เกษตรศาสตร์ห้าสิบจังซี่ ถึงนะครับพี่น้องถึง แต่แปลงนี้ของผมเป็น เป็นพวงเพชรเนาะครับเป็นพวงเพชรผสมเกษตรศาสตร์ ห้าศูนย์เนาะครับ ก็เลยแป้งก็เลยอยู่กลางๆเนาะครับเพราะว่ามันปนกันเวลาไปวัดแป้งเนาะ ก็อยู่ยี่สิบ เอ็ด เอ้ยยี่สิบสองยี่สิบสามเนี่ยครับยี่สิบสองยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทางร้านเพิ่นก็ซื้อให้อยู่เนาะครับสามบาทห้าสิบบวกสิบอยู่เนาะครับสำหรับแป้งยี่สิบ สองเปอร์เซ็นต์เนาะครับ ยี่สิบสองยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เนาะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งก็สิ ขึ้นลงอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะครับพี่น้อง เปอร์เซ็นต์ละสิบต่างเนาะครับสำหรับไอ้เปอร์เซ็นต์แป้งที่ขึ้นลงเนาะ ก็ขยับขึ้น ปรับขึ้นสิบ เปอร์เซ็นต์ละสิบต่างวางสั่นเนาะครับทางร้านเพิ่น มันขนาดนี้ก็ เป็นหัวดีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า ปริมาณต่อไร่ก็ยังหน่อยอยู่เนาะครับประมาณสี่ตันเองเนาะครับเพราะว่า เนื่องด้วยสภาพ อากาศปีนี้มันแล้งเนาะครับแล้งแล้งเป็นเวลาโดนก็เลย การสร้างหัวของเพิ่นก็อยาก ช้าจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง เมื่อเทียบกับปีที่แล้วแปลงเดียวกันนี่พี่น้อง ว่าขาดห้าตันนี่ครับไร่หนึ่ง ปีนี้หัวยังน้อยอยู่ครับ ยังบ่สู่ปีที่แล้วเนาะครับเพราะว่า สภาพอากาศแล้งนั่นแหละพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้ก็เอาไป สามตันเนาะครับพี่น้องเอาไปสามตันก็ หมดประมาณ เกือบเกือบไร่หมดละพี่น้องเพราะว่า นี่ครับ พื้นที่ที่เอาเกือบหมดเกือบไร่เนาะครับสามตัน สามตันนิดๆก็เหลืออยู่ นี่ก็ประมาณตันหนึ่งเนาะครับ ประมาณสี่ตันนี่แหละครับต่อไร่ รถก็ใส่รถไอ้ ที่แตกเข้านี่แหละครับขนเอา ระยะทางบ่ไกลครับพี่น้องโลเดียวครับจาก สวนมันเขาหอดล้านเนาะครับ มีให้เลือกสามล้านเนาะครับพี่น้องมีให้เลือกที่สามล้าน มักล้านใดเขาล้านนั่นครับพี่น้องล้านใดให้เปอร์เซ็นต์แปลงสูงวัดได้หลาย กับเขาล้านนั่นแหละครับพี่น้องวิธีไอ้ มันสำปะหลังเฮา เฉพาะในบ้านผมนี่มีอยู่สามล้านเนาะครับ ก็ เทียบเทียบเบิ่งกันแล้วก็สูสีกันแหละครับแต่ละล้าน แต่ว่าร้านที่ผมเขาประจำกะ ขาประจำกันเนาะครับกะ คุยกันได้เนาะคุยกันได้ นี่ครับ ต้นพันธุ์มันก็บ่ได้เอาไว้ดอกครับพี่น้องบ่ บ่ทันฮอดยามปลูกเนาะ ประมาณเดือนตุลาจังสิ เอาไว้เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับว่า ย่านพี่น้องลืมซั่นเด้เพราะว่ามัน โดนแล้วเนาะครับ เกือบเกือบเดือนเนาะครับบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เนาะต้นมันก็บ่งามดอกครับพี่น้องมันก็บ่งามดอก พื้นก็เปลี่ยนอยู่ครับพี่น้อง จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจแหน่เด้อครับเด้อช่อง ก็ยังบ่ใหญ่บ่โตคือหมู่ดอกครับผู้ติดตามกันน้อยๆ หลักสี่ร้อยห้าร้อย ก็ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ